เงินอุดหนุนบุตรในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ได้โอนจ่ายแล้วเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นจำนวนเงิน 600 บาท เข้าสู่บัญชีผู้ปกครองที่ได้ยื่นขอรับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้ปกครองรายใหม่ที่ยังไม่ได้รับเงินเข้าบัญชี หรือแม้แต่ผู้ปกครองรายอื่น ที่ได้ยื่นเอกสารครบแล้ว แต่ว่าเงินก็ยังไม่เข้า จะต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรก ทบทวนก่อนยื่นเอกสาร เอกสารยื่นครบถูกต้องหรือไม่ หากแน่ใจว่าเอกสารครบถ้วนอย่างแน่นอน เงินอุดหนุนบุตรก็จะเข้าบัญชีภายใน 2 เดือน และหากเงินนั้นยังไม่เข้าอีก ก็ให้เช็คในเว็บไซต์ csgcheck.dcy.go.th หรือว่าเช็คผ่านแอปเงินเด็ก ขั้นตอนต่อมาก็คือ เมื่อเอกสารครบ มีบัญชีธนาคารแล้ว แต่ว่าเงินก็ยังไม่ได้อีก ก็ต้องเช็คว่าได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักกับบัญชีธนาคารหรือยัง และบัญชีที่ได้ยื่นขอไปนั้น จะต้องมีการเคลื่อนไหว ซึ่งหากบัญชีนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน 6 เดือน แนะนำให้เปลี่ยนบัญชีใหม่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่กรมบัญชีกลาง หมายเลข 021277000 แล้วก็ที่ call center หมายเลข 022706400